สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่แปลงนาสาธิต ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงไร่พลวัตนะครับพาท่านมาชมนาที่สี่ไร่พื้นที่สี่ไร่เนี่ยเป็นนาที่เราผลิตข้าวปลอดสารพิษนะครับ หลังจากที่เราเกี่ยวเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเราก็จะทำการย่ำฟาง ขณะที่เราทำการย่ำฟางเนี่ยเนื่องจากว่าเราไม่มีอุปกรณ์อะไรจะไปฉีดพ่น จุลินทรีย์หน่อกล้วยเชื้อราไตรโคเดอร์มาเราก็ใช้วิธีการ ก่อนก่อนที่จะให้รถมาย่ำเนี่ย รถมาตีฟางเนี่ยเราก็จะปล่อยจุลินทรีย์หน่อกล้วยไปพร้อมๆกันกับไอเชื้อราไตรโคเดอร์มา อันนี้ก็ผ่านมาสิบวันนะครับ จะเห็นว่าฟางที่มันเคยมีอยู่หนาแน่นที่ที่ในแปลงนาเราเนี่ยหายไปหมดน้ำใสแจ๋วเลยนะครับ อยากจะเรียนท่านว่าในกระบวนการหมักฟางเนี่ยจริงๆเราใช้เวลาแค่สิบสี่วันเท่านั้นเองนะจะทำทำเทือกเนี่ยเพื่อทำไมใช้เวลาถึงสิบสี่วัน คือในช่วงอาทิตย์แรกเนี่ยฟางก็เปื่อยแล้ว แต่ว่าเราต่อไปอีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเพื่อจะช่วยกำจัดไอ้เม็ดหญ้าให้หมดไปจากแปลงนานะครับ มีคนวิตกกังวลว่าเวลาที่เราหมักฟางเนี่ยมันจะเป็น สิ่งที่ทำให้เกิดแก๊สมีเทน ซึ่งเขาโลกเขาไม่ต้องการเพราะว่ามันทำให้โลกเราร้อนขึ้นนะแต่ว่าการใส่จุลินทรีย์หน่อกล้วยร่วมกับเชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยมันเป็นการย่อยสลายแบบที่ใช้ไม่ใช้อากาศแต่ว่าเป็นกระบวนการหมัก นะแต่ว่าถึงไม่ใช้อากาศจริงๆเนี่ยเราก็ยังไม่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 ฝังฟางลงไปในดินนะไม่ไถกบฟางแค่เพียงว่าย่ำฟางให้มันจมน้ำแค่นั้นเอง แล้วก็ ไอ้ก็จะเกิดกระบวนการในระหว่างการหมักเนี่ย ตึงตึงแก๊สไนโตรเจนโดยจุลินทรีย์ที่ที่มีสมบัติอิสระเขาเรียกว่า พวกอะโซโตแบคเตอร์ที่เคยอยู่กับรากข้าวก็จะช่วย ตึงไนโตรเจนมาช่วยในการย่อยย่อยสลายฟาง ก็จะเป็นกระบวนการที่ไม่ปล่อยแก๊ส มีเทนนะอันนี้นาเราก็จะสะอาดจากไอ้สิ่งที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน เราก็สามารถที่จะไป เขี่ยเอาฟางบางส่วนที่ยังยังไม่ย่อยสลายดีเนี่ยเอามาดมกลิ่นได้เลย นะจะไม่มีกลิ่นเหม็นเน่านะเหมือนอย่างทั่วๆไปถ้าถ้าเกิดว่าขบวนการเน่าเสียที่ปล่อยแก๊สมีเทนเนี่ยจริงๆเนี่ยหน้าดินจะดำเลย นะเพราะว่า ในน้ำของเราจะเห็นไหมออกสีเหลืองหน่อยๆเนี่ยเพราะว่าดินบริเวณนี้มีธาตุเหล็ก ถ้าเน่าเสียปุ๊บเนี่ยมันจะปล่อยไฮโดรเจนซัลไฟด์ออกมาทำปฏิกิริยากับเหล็กเนี่ยกลายเป็นเหล็กซัลไฟด์ทำให้ทุกอย่างเนี่ยที่อยู่ในดินเนี่ยกลายเป็นสีดำของเหล็กซัลไฟด์อันนี้ก็จะไม่มีและแถมดมนะดมฟางที่เราหมักเนี่ยก็จะไม่มีกลิ่นเน่าเสียก็เป็นเป็นเรื่องที่ สามารถจะทำนาแบบที่ลดต้นทุน คือฟางหมักลงไปปุ๋ยที่อยู่ในฟางเราก็ไม่ต้องไปไปเติมเติมเฉพาะปุ๋ยที่มันออกไปกับข้าวเปลือก ข้อที่สองก็คือเป็นกระบวนการหมักที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม นะ อันที่สามสิ่งที่ได้เพิ่มก็คือว่า ทำให้เราได้ปุ๋ยจากอากาศมาอยู่ในแปลงนาเราทำทำให้สามารถลดการใช้ปุ๋ยลง ข้อที่สี่ที่เป็นผลพลอยได้ก็คือว่า เวลาที่เราใส่ปุ๋ยอะ รองพื้นลงไป แล้วเรามีฟางอยู่ฟางก็จะทำหน้าที่ในการเก็บสำรองปุ๋ยไว้เนื่องจากว่าต้นข้าวที่เราปลูกหนึ่งร้อยยี่สิบวันที่เราจะเกี่ยวเนี่ยเขากินอาหารทุกวัน แต่เวลาเราใส่ปุ๋ยอย่างเก่งก็คืออย่างมากของเรานี่อย่างมากก็แค่สองครั้งนะรองพื้นไปแล้วครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งก็ไปใส่ช่วง ข้าวอายุห้าสิบถึงห้าสิบห้าวันเป็นปุ๋ยละลายช้า แต่สามารถมีไว้ให้ต้นข้าวกินทุกวันจนถึงวันที่เกี่ยวยืนยันได้ว่าณวันที่เกี่ยวเนี่ยใบธงของเรายังเขียว นะแปลว่ามันมันไม่ขาดธาตุอาหารแต่ถ้ายังไม่ทันเกี่ยวเลยใบธงเหลืองเนี่ยรับรอง ข้าวไม่ได้ผลผลิตดีวันนี้ก็มาแนะนำกันเป็นช่วงๆพรุ่งนี้เราก็จะให้คนมาย่ำอีกรอบหนึ่งเพื่อจะเตรียมทำเทือก ครับวันนี้ก็สา ขอขอรายงาน งานที่เราได้ทำที่นี่นะครับไว้ไว้แค่นี้ก่อน